เดี๋ยวผมขอแห้งเอายกหัวขึ้นผมครับ
ครับพาเพื่อนๆไปดูนะครับ น้ำป่านะครับ เป็นน้ำป่านะฮะ เป็นประจำปีแล้วครับ ก็ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ น้ำป่า ก็ ล้นตลิ่งแล้วนะครับ ดูครับ ดู ความเชี่ยวของมันนะครับ ว่าวันนี้ฝนตกแรงมากนะครับ ฝนตกแรงมาก นะครับ ดูความเชี่ยวนะครับ ถ้าคนตกลงไปนี่คงจะไม่เหลือแล้วนะครับ วันนี้ที่ปางมะผ้าฝนตกเยอะมากเลยนะครับฝนตก ช่วงเย็นๆที่ผ่านมานะครับ ประมาณสัก5 โมงเย็นนะครับ ฝนตกเยอะมาก นะครับ คือมันไม่เคย ขึ้นมาเยอะขนาดนี้เลยนะครับ ฝั่งนู้นก็ใกล้จะถึงถนนแล้วนะครับ ฝั่งนู้นน่ะ เอาฝั่งทางนู้นใกล้จะถึงถนนแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการแจ้งเตือนให้สมาชิกที่อยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะผมก็คงจะต้องไปบูรณาการนะครับ ในการ แจ้งเตือนนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ สั้นๆนะครับผมต้องไปช่วย หมู่บ้านข้างล่างนะครับ หมู่บ้านข้างล่างที่พื้นที่ต่ำนะครับ ยังไงถ้ามีเวลาผมจะถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ ขอแค่นี้ก่อนนะครับน้ำกำลังขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ ขึ้นมาอีกนะครับตอนนี้ผมอยู่ไม่ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ไม่ได้แล้ว นะครับ อยู่ไม่ได้แล้วนะครับ น้ำขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ ผมอยู่ไม่ได้แล้วที่ผมอยู่เมื่อสักครู่ผมอยู่ไม่ได้แล้วนะครับ ขึ้นมาอีกนะครับตอนนี้ น้ำเริ่มขึ้นมาอีกนะครับเมื่อสักครู่ตรงนี้ไม่มีน้ำนะครับตอนนี้น้ำเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไป เตรียมชุดปฏิบัติการเพื่อช่วยเหลือนะครับ
ข้างนี้ก็ไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องช่วยกันนะผมว่านะ ฮะข้ามตรงนี้ก็ได้อยู่